สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ Wilaiguyมีข่าวดีสิมาเว้าสู่กันฟังค่ะ เจอเรื่องหลายๆมาหลายมื้อดนแล้วก็มื้อนี้ก็มีข่าวดีนะคะสิมาเว้าสู่กันฟัง Wilaiguyใกล้จะได้สัญชาติแล้วค่ะทุกคนดีใจสุดๆ นั่นแหละค่ะ เบิ่งสวน อากาศมื้อนี้แดดก็อยู่ที่ประมาณ 16 องศานะคะ 16 องศานี่ก็ถือว่าถ้ามีแดดนี่สดชื่นมากค่ะ ถ้ามีแดดอยู่นี่นะคะ 16 องศานี่ถือว่าร้อน เพราะว่าแดดอยู่นี่จะร้อนร้อนแบบแสบๆนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้ร้อนคือบ้านเฮาเนาะร้อนบ้านเฮาร้อนร้อนก็ร้อนหนักแบบแดดก็บ่ได้แสบ แต่อยู่นี่แค่ 16 องศาความหนาวกับความร้อนมันปนกัน มันก็จะเป็นแบบแสบๆจังซี่นะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยว Wilaiguyสิพามาเบิงผักนิดหน่อย แล้วก็จะมาทำสวนนะคะ นี่ค่ะ Wilaiguyดีใจค่ะที่สิได้ใกล้สิได้สัญชาติเด้อก็กรอกนู่นนี่นั่นอีกนะคะบ่ทันได้เลยนะคะ ต้องรออีกหลายเดือนกว่าจะได้ กว่าจะฟังผลก็แต่ก็เป็นเรื่องดีที่เขาก็ตอบรับมาว่าสิได้จังซี่นะคะ แต่ก็ต้องกรอกแล้วก็ต้องเสียเงินอยู่ประมาณ 950 ยูโรนะคะทุกคน มะกรูดมะกรูด Wilaiguyอวดอีกแล้วล่ะค่ะ นี่ บัวหิมะ กระถินรอสิกินกระถินค่ะ นี่สิให้ทุกคนเบิ่งว่าจะพู Wilaiguyที่แรกว่าสิถิ่มนะคะนี่ ว่าจะทิ้งแต่ว่า แตกขึ้นมาใหม่สวยงาม ต่อไป Wilaiguyก็คือสิบ่ถิ่มแล้วล่ะค่ะ มีพี่คนหนึ่งมื้อเช้านี้เพิ่นขอชะพู Wilaiguyก็เลยว่า ได้ได้เด้อสิใส่กระถางสิถอนใส่กระถางไว้ให้ เพราะว่ามันหลายดีกว่า Wilaiguyถิ่มเนาะค่ะเนาะ Wilaiguyก็เลยให้เพิ่นมาเอา เลยบอกว่าบ่ต้องไปยุ่งยากดอกเพิ่นก็ยากคือกัน ก็เลยสงสารเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิใส่กระถางใส่เพิ่นว่าบ่ต้องเอามาเป็นกระถางดอกให้เป็นต้นก็ได้เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาปลูกก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวสิใส่ดินไว้ใส่กระถางไว้ให้เลยก็เลยว่าสิคันมื้อใดมาก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเฮ็ดไปให้เพิ่นแหละค่ะ แล้วก็สิให้เพิ่นมื้อใดเพิ่นมาเอาก็จังมาเอา Wilaiguyก็สิมาไว้ใน greenhouse นี่แหละ ไว้ให้เพิ่นนะคะ ดีที่ Wilaiguyบ่ถิ่มที่แรกว่ากะว่าสิถิ่มแล้วล่ะพอเพิ่นเกิดมาใหม่เพิ่นแตกยอดออกมางามมากเลยค่ะ นี่แหละการที่ว่าเฮาตัดต้นชะพูนี่บางเทื่อก็ดีเนาะค่ะสำหรับคนที่ยังบ่ทันรู้นะคะ ตัดออกแล้วก็เพิ่นก็เกิดขึ้นมาใหม่แบบนี้ค่ะ สวยงาม ว่าสิแยกพริกนำแล้วก็จะลงต้นบัวหิมะนี่นะคะนี่ เบิ่ง คะน้าอันนี้เกิดเองนะคะ Wilaiguyรู้สึกบ่ค่อยสำบายค่ะ Wilaiguyก็เลยพยายามสิออกมาข้างนอกให้ร่างกายปรับ แบบกับอากาศได้นะคะ เพราะว่าช่วงที่ Wilaiguyนอนโรงพยาบาล Wilaiguyก็อยู่แต่ในโรงพยาบาลอยู่4มื้อ Wilaiguyเป็นคนที่ป่วยง่ายมากๆค่ะ แล้วทีนี้ Wilaiguyก็เลยกลับมาบ้าน ก็อยู่ในบ้าน Wilaiguyก็พยายามจะออกมาข้างนอก เจอแดดเจอหยังจั่งซี้นะคะ อากาศอยู่นี่เฮ็ดให้ Wilaiguyป่วยง่าย จะครึ้มทุกมื้อ เกือบทุกมื้อแหละค่ะ หลายมื้อมีมื้อนี้ที่ว่าแดดออกเบิ่งท้องฟ้า โอ้ สดชื่นมากค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละชีวิตคนต่างแดนเนาะค่ะ ถ้าสมมติว่ามีแดด มีแดดแบบนี้ก็ นี่แหละคือความสุขเลยค่ะ ปานแต่ถูกหวยเลยแหละค่ะ ถ้าแดดออก เพราะว่าอยู่นี่บ่ค่อยมีแดดคือเมืองไทยเฮานะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดสวนกันเลยค่ะ Wilaiguyสิเอาก้อนหินออกจากกระบะตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงพื้นจะมีก้อนหิน แล้ว Wilaiguyสิเอาก้อนหินออก แล้วสิเอาดินใส่ เฮ็ดท่อนี่ก็ปวดท้องค่ะทุกคน นี่เอาดินใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ในกระบะ แปลงผัก โอ้ยหนัง จักสิปวดหลังอีกหรือบ่นี่ ถุงใหญ่เหลือๆ ถุงใหญ่หลาย ถุง100 ลิตร ยิ่ง Wilaiguyปวดแอว บ่อยากท่าสามีค่ะ แฟน Wilaiguyเพิ่นไปเตรียมโต เพิ่นสิไปเฮ็ดเอกสารให้ Wilaiguy ส่งเอกสารให้ Wilaiguy นี่ค่ะ บัวหิมะ ว่าสิเอาลงตอนค่ำก็เดี๋ยวหนาวอีก ตอนกลางเว็นนี่อุ่นดี พอค่ำมาก็หนาว Wilaiguyก็เลยลงตอนนี้เลย ลงตอนนี้เลย รดน้ำ นี่ค่ะ ดูสิ ลงดินจั่งซี้สิ หัวจะเป็นยังไง ปลูกบัวหิมะดินต้องร่วนนะคะทุกคน จังสิเป็นหัวงาม ดินตรงล้วนดี ออกบ่ได้ก็บีบๆแบบนี้ เบิ่ง รากเต็มเลยนะคะเนี่ย กลบดิน จะใส่จาก4ต้นตรงนี้นะคะ ใส่ถุงมือก็ถนัดเลยค่ะ